สวัสดีค่ะ ชื่อจ๋าวันวันๆเซาะหาแต่แนวกินนะคะ วันนี้มาพบกับคลิป random สุ่มความรักความสัมพันธ์จากพี่ไพ่เล่าเรื่อง ดวงนี้เป็นพลังงานรวมอาจจะไม่ได้ตรงกับทุกคน เพราะฉะนั้นก็โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมแล้วก็รับฟัง ดวงรวมคือดวงของหลาย ๆ คนรวมกัน ไม่ใช่ดวงของใครคนใดคนหนึ่ง อย่าเอาเป็นดวงของตัวเองแบบร้อยเปอร์เซ็นต์นะคะ ดูเพื่อเป็นแนวทางฟังเพื่อเป็น guideline กับชีวิตก็พอนะ เพราะฉะนั้นก็ใช้สติในการคอมเมนต์ด้วยนะคะ สำหรับคนที่ถูกใจคลิปไหน แล้วก็อยากได้รับพลังงานดีๆในคลิปนั้นๆนะ เพื่อให้เกิดขึ้นจริงกับดวงชะตาของคุณ ตอนนี้นะคะสามารถโยนของขวัญค่าครู เพื่อน้อมรับพลังงานดีๆ อันนั้น ให้เกิดกับดวงชะตาของคุณได้แล้วนะ ด้วยการกดตรงที่คอมเมนต์นะ ในคลิปนั้นๆนะคะ แล้วก็พอกดคอมเมนต์ปั๊บมันจะมีตัวหนังสือขึ้นมาที่ให้เราพิมพ์เนาะ เออมุมขวาล่างมันจะมีรูปกล่องของขวัญนะ คุณสามารถคลิกตรงกล่องของขวัญนะคะ แล้วก็กดโยนคลิปค่าครูพร้อมกับพิมพ์น้อมรับคำทำนายให้กับแม่หมอได้นะจ๊ะ เพื่อที่จะได้รับพลังงานดีๆในคลิปนั้นๆ เพื่อให้เกิดกับเออเกิดขึ้นจริงกับดวงชะตาของคุณเนาะอ่ะเดี๋ยวมาดูกันสิว่าวันนี้พี่ไพ่จะเล่าเรื่องอะไร เกี่ยวกับความรักให้เราฟังนะคะ อุ้ย The World อุ้ย Lover อืม อุ้ยสามถ้วย คือต้องบอกว่า พี่ไพ่กำลังจะเล่าเรื่องราว เกี่ยวกับความรัก ระหว่างเรากับใครคนหนึ่ง ที่เรากับเขาเนี่ยมันมีการคบกันมาอย่างยาวนานนะ มีความรัก มีความผูกพัน มีความเข้าใจกัน มีความเขาเรียกอะไรล่ะ เหมือนเป็นส่วนหนึ่งในชีวิตของกันและกัน คบกันมานานมากแล้วนะ คุณกับเขาอ่ะให้เป็นเป็นความรักนะ ที่ ต้องบอกเลยว่ามันเป็นความรักที่สุกงอมนะ สุกงอมแล้วจริงๆ เพราะว่ามันอาจจะมีการใกล้จะสู่ขอหรือมีการขอกันแต่งงานเกิดขึ้น เออ อาจจะมีการพูดคุยกับผู้ใหญ่เพื่อสู่ขอ ขอแต่งงานนั่นแหละ อาจจะมีการมั่นหมายหรืออะไรสักอย่างหนึ่ง เพราะว่าความรักระหว่างคุณกับเขาเนี่ยมันสุกงอมและใกล้ถึงเวลาที่คุณกับเขาจะได้เริ่มต้นชีวิตคู่ละ เออ พี่ไพ่จะเล่าเรื่องอะไรก็ไม่รู้เนาะ แต่แม่หมอก็ยังไม่เคย ได้ energy เป็นเรื่องราวแบบนี้เนาะ อ่ะเดี๋ยวมาดูกันสิว่าพี่ไพ่เขาเล่าอะไร แต่ว่าพลังงานสามใบที่มันเกิดขึ้นเนี้ย มันเป็น เออ พลังงานที่ดีนะ แล้วมันเป็นแม่หมอเปิดมาสามใบเนาะ มันเป็นไพ่ Major Arcana ไปแล้วสองใบ นั่นแสดงว่าพลังงานเนี้ยมันต้องเกิดขึ้นจริง แต่เดี๋ยวให้พี่ไพ่เล่าก่อนว่า แล้วเรื่องราวมันเป็นยังไงและอะไรถึง ขึ้นหัวข้อนี้ขึ้นมานะ อัศวินถือถ้วย โอ้โหสองถ้วยลูกดวงเอ้ย ราชินีถือถ้วย เก้าถ้วย โอ้โหสี่ไม้เท้า บอกเลยว่าไพ่โคตรสวย คือสิ่งที่ พี่ไพ่เล่าเมื่อสามใบที่แล้วเนี่ย แม่หมอมองว่าสิ่งที่สามใบกำลังจะเกิดขึ้นเนี้ย มันแปลว่าคุณเนี่ยกำลังจะได้เฉลิมฉลอง เกี่ยวกับมีการพูดคุยมั่นหมายสู่ขอหรือการขอแต่งงานหรือกลับมาเริ่มต้นใหม่ด้วยกันนะเออแต่ว่ามันเป็นความรักที่จบแบบสวยงาม happy ending อย่างแน่นอนเหตุผลเพราะว่า พี่ไพ่กำลังจะบอกว่า คนเก่าคนหนึ่งของเราเนี่ยมันต้องเป็นคนเก่าค่ะ นะเพราะว่าคุณกับเขามันคบกันมานานนะ คนเก่าแน่นอนเหตุผลเพราะว่าเขากำลังจะขี่ม้ามาง้อคุณ เขากำลังจะกลับมาง้อคุณ คุณอาจจะถามว่าคนไหนคะแม่หมอ คนที่เขากับคุณเคยรักกัน เคยคบหาเคยพูดคุยอาจจะมีสถานะหรือไม่มีสถานะก็ตาม แต่ก่อนแต่ตอนที่คุณกับเขาอยู่ด้วยกันเนี่ยมันมีความรักมีความเข้าใจมีความปรารถนาดีห่วงใย ให้กันมันเป็นสิ่งดีๆมันเป็น ความรักที่ไม่ได้หวังสิ่งตอบแทนอะไรใดๆมันเป็นความปรารถนาดีเป็นไมตรีจิตที่มีให้กัน เป็นความรักเป็นความเข้าใจ คุณต้องค่อยๆนึกออกแล้วนะเออ คนคนนี้เป็นคนที่คุณเนี่ยทุ่มเทความรักให้กับเขามากๆคุณคอยใส่ใจดูแล take care ห่วงใยเขามากๆตอนที่อยู่นะคุณนะใส่ใจเขาทุกสิ่งทุกอย่างให้ความปรารถนาดีคอยดูแลคอยช่วยเหลือให้คำแนะนำให้คำปรึกษาให้ความห่วงใยถามสารทุกข์สุขดิบคือคุณทำใส่ใจกับคนคนนี้ทุกอย่างเลยคุณน่ะเหมือนแบบฝากเนื้อฝากใจทุ่มเทถวายหัวถวายชีวิตกับคนคนนี้ไปแล้วนะคือคุณน่ะให้เขาทุกอย่างถ้าถวายชีวิตได้เนี่ยคงจะถวายชีวิตเลยเช่นกัน แต่ว่า ในความสัมพันธ์ตอนนั้นน่ะ ตอนที่คุณตั้งใจรักเขามากๆเนี่ย เขาเนี่ยคนคนนี้ กลับเลือกที่จะ เลือกแต่ความสุขของตัวเองเห็นแต่ความสุขของตัวเองเป็นที่ตั้งทำอะไรก็ตามแต่เนี่ยขอให้ตัวของเขามีความสุข ถ้าเรียกว่าเห็นแก่ตัวได้ไหมก็คงไม่เชิง คือเขาจะเลือกทำในสิ่งที่เขาคิดว่าเขาทำแล้วเขามีความสุขและสิ่งเหล่านั้นเนี่ย ที่เขาคิดว่าเขาทำแล้วมีความสุขเนี่ยมันจะทำให้คุณผิดหวังเสียใจไหมหรือเสียความรู้สึกไหม ในเวลานั้นเขาไม่ได้สนไม่ได้แคร์เขารู้เพียงว่าสิ่งที่เขาทำเนี่ยมันทำให้เขามีความสุขมันตอบโจทย์ให้เขามีความสุขสิ่งเหล่านั้นแหละพอแล้วเขาไม่สนใจอย่างอื่นเลยไม่สนใจว่าไอ้สิ่งเหล่านั้นจะทำร้ายใครไหมจะทำให้คุณผิดหวังหรือไม่ก็ตาม แต่เขาเลือกในสิ่งที่เขาคิดว่าเขามีความสุขและเขาอยากจะทำนะ คนคนนี้นะ เขาอาจจะเคยผ่านการมีครอบครัวมาแล้วอาจจะเคยผ่านการแต่งงานอาจจะเคยผ่านการใช้ชีวิตคู่กับใครมาแล้วนะซึ่ง อาจจะเคยใช้ชีวิตคู่กับคุณมาแล้วด้วยก็ได้หรืออาจจะเป็นครอบครัวกับคุณมาแล้วด้วยก็ได้นะจ๊ะ อ่ะแต่เขาคนนี้กำลังจะมาขอแล้วอ่ะ ไม่ใช่มาขอมาสู่เออมาง้อขอคืนดีนะอ่ะเดี๋ยวมาดูกันซิพี่ไพ่จะเล่ายังไงต่อ เหมือนพี่ไพ่จะกำลังเล่าย้อนหลังอย่างไรไม่รู้นะ เหตุการณ์ที่พี่ไพ่เล่าเนี่ยมันอาจจะกำลังเกิดขึ้นอยู่หรือเกิดขึ้นในอดีตหรือกำลังจะเกิดขึ้นในอนาคตนะเอออ่ะ อัศเวเอิบ ราชาถือเหรียญ อุ้ยราชินีถือดาบ แปดดาบ พี่ไพ่กำลังเล่าย้อนจ้ะที่รัก เด็กถือเหรียญ The Moon พี่ไพ่กำลังเล่าย้อนนะที่รักนะตั้งแต่คืออันนี้คือบทสรุปสามใบที่แม่หมอเปิดหัวข้อให้มันอ่ะคือบทสรุปและเหตุการณ์ที่แม่หมอเปิดห้าใบเมื่อสักครู่เนี่ยก็คือเหตุการณ์ถัดมาคือย้อนหลังถัดมาและอันนี้ก็คือย้อนหลังถัดมาจากอันนี้ที่เขาจะกลับมาขอคืนดี เดี๋ยวแม่หมอจะเล่าให้ฟังว่าสาเหตุอะไรที่ทำให้เขาเนี่ย ถึงกับคุณถึงเลิกลากันไปนะเอออ่ะเดี๋ยวค่อยเล่าให้ฟัง คือพี่ไพ่เล่าว่าผู้ชายคนเนี้ยเออเขาเป็นคนที่ เวลารักใครเนี่ยเขารักจริงนะเขาเป็นคนมั่นมั่นคงทางอารมณ์รักใครรักจริงรักแบบยาวๆรักแบบ เขาเรียกอะไรล่ะรักแบบทีละคนเออรักทีละคนไม่ได้เจ้าชู้เออแต่คนคนนี้เป็นคนที่สอบตกในเรื่องของอารมณ์ความรู้สึกการเอาอกเอาใจ คนคนนี้เอาอกเอาใจใครไม่เป็นแล้วก็ไม่เคยเข้าถึงจิตใจของใครรวมถึงคุณด้วยเช่นกัน เขาเป็นสายที่อาจจะชอบเปย์สิ่งของ เวลาวันสำคัญวันเกิดวันครบรอบหรืออะไรก็ตามเขาจะเน้นให้สิ่งของ แต่ไม่เคยเข้าใจเลยว่าแท้จริงแล้วคุณต้องการอะไรจากเขาไม่เคยเข้าใจหัวอกเลยว่าบางทีคุณไม่ได้ต้องการสิ่งของไม่ได้ต้องการเงินทองคุณต้องการเวลาต้องการความรักการเอาใจใส่การดูแลการห่วงห่วงใยจากเขานึกออกไหมว่าคุณเนี่ยตอนที่คุณอยู่ในความสัมพันธ์คุณให้เขาทุกสิ่งทุกอย่างความห่วงใยการดูแลทุกสิ่งทุกอย่างคุณก็อยากได้สิ่งเหล่านั้นกลับคืนมาบ้างแต่เขาไม่เข้าใจค่ะเขาเน้นไปเน้นให้วัตถุเน้นให้สิ่งของแต่ไม่เคยเข้าใจว่าแท้จริงแล้วคุณต้องการอะไรจากเขาไม่เคยเข้าใจว่าคุณต้องการความรักความห่วงใยการใส่ใจจากเขาเขาไม่เข้าใจ คนคนนี้เป็นคนที่ทำงานเก่งหาเงินเก่งคือเน้นทำงานเน้นหาเงิน แต่ไม่เคย เก่งในเรื่องของความรักเลย สอบตกนะ ถ้าสอบในเรื่องงานนะเขาได้ที่หนึ่ง แต่ถ้าเรื่องความรักติดศูนย์จ้ะนะ เออ เป็นคนแบบนั้น มันให้ทำมันเลยทำให้ความสัมพันธ์กับของคุณกับเขาอะตอนที่คบกันเนี่ย มันค่อนข้างเป็นความสัมพันธ์ที่ต้องเรียกว่าโคตรนิ่ง โคตรเรียบ โคตรเฉย โคตร โคตรอะไรอะคือมันไม่มีอะไรตื่นเต้นหวือหวามันรู้สึกอุ้ยสะพรึงใจบ้างเลย ไม่มีจ้ะ นิ่งสนิทจืดสนิทเช่นเดียวกันนะ ทีนี้ ในความสัมพันธ์เนี่ย คุณก็อาจจะพยายามสื่อสารให้เขารู้แล้วนะ ว่าเออฉันต้องการความใส่ใจจากคุณนะ ต้องการความรักต้องการเวลาจากคุณนะ อีตามึนนี่จ้ะไม่เข้าใจจ้ะไม่เข้าใจ เปย์อย่างเดียวจ้ะนึกว่าเราอยากได้ของเปย์จ้ะไม่เข้าใจเลย คุณก็เลยรู้สึกว่าเอ้ย ฉันไม่ไหวแล้ว ฉันอึดอัดกับอีตามึนนี่เหลือเกิน ฉันไม่ไหวแล้ว ไม่เคยเข้าใจในสิ่งที่ฉันพยายามสื่อ ในสิ่งที่ฉันบอก เข้าหูซ้ายทะลุหูขวา เอาหูเอานา เอาหูไปนาตาไปไล่ พูดไปก็ปากเปียกปากแฉะไม่เคยนึกได้ อืม คุณก็เลยรู้สึกว่ามันเต็มที่แล้วเต็มกลืนแล้ว มันหาทางออกไม่เจอแล้ว ความสัมพันธ์เนี้ยมันคงไปกันไม่รอดแล้ว คุณก็เลยมองรู้สึกว่า เอ้ย ตัดจบเถอะ ต่างคนต่างไปเถอะ ไม่ไหวแล้ว อยู่ไปก็เหมือนคนไร้ค่าเหมือนตัวหมากตัวตุ๊กตาอะไรสักอย่างหนึ่งไม่รู้ ที่เขาไม่ไม่เข้าใจเลยอ่ะ เออเขาก็ไม่เข้าใจเลยอีตามึนเนี่ยนะ อืม แล้วทีนี้ คุณก็เลยมองว่า พอแล้วขอตัดจบความสัมพันธ์ดีกว่า อึดอัดใจมานานแล้ว ทุกข์ทรมานใจมานานแล้วอดทนมานานแล้ว ไปหาความสัมพันธ์ใหม่ดีกว่า ไปมองหาคนที่เขาอาจจะเห็นคุณค่าเห็นความสำคัญ เห็นในสิ่งที่ฉันต้องการจริง ๆ ได้สักทีอ่ะ อันนี้คือสิ่งที่คุณต้องการแต่เขาไม่เคยเข้าใจเลยอะไรเงี้ย อืม คุณก็เลยมองว่าลองลองไปเปิดโอกาสให้คนอื่นเข้ามาดีไหม ลองลองไป เออเขาเรียกอะไรอ่ะ ลองลองหาสิ่งใหม่ๆ คนใหม่ ๆ เข้ามาในชีวิตบ้างดีไหมเผื่อมันจะดีขึ้นกว่าอีตามึนคนนี้ อืม คุณเครียด คุณวิตกกังวลกินไม่ได้นอนไม่หลับมานานแล้ว เพราะว่าไอ้ความมึนของเขาเนี่ย ไอ้ความไม่เข้าใจของเขาเนี่ย คุณก็ทนมานานแล้ว อืม ตอนนี้มันเต็มกลืนแล้ว มันเต็มกลืนแล้วจริง ๆ คุณก็เลยตัดสินใจว่าเออ คุณจะเลือกจบความสัมพันธ์กับเขาแล้ว เออ อ่ะ เดี๋ยวมาดูกันต่อไป ว่าเรื่องราวมันจะเป็นอย่างไรต่อ